พุ่มได้แก่คุณพรึนปานจีนนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชะอวด ผู้อัญเชิญได้แก่คุณพรฤดียอดฝันและก็คุณ
ถ้าไอ อ่าไอดีครับ
สากรินบุญส่งครับ นะครับ ซึ่งเทศบาลก็จะเป็นหน่วยงาน ลำดับก่อนสุดท้ายที่จะเริ่มต้นของประธานจะได้วางพานพุ่มซึ่งในกำหนดการตรงนี้หลังจากที่เทศบาลวางพานพุ่มเสร็จแล้วท่านนายอำเภอชะอวดประธานในพิธีก็จะเดินทางมาถึงบริเวณพิธี ดุริยางค์บรรเลง จะจะเปิดบรรเลงเพลงมหาฤกษ์นะครับประธานขึ้นสู่เวทีประดิษฐานพระ พระบรมสาธิสลักษณ์ถวายคำนับเปิดกรวยดอกไม้ถวายเครื่องราชสักการะคือพานพุ่มเงินพานพุ่มทองและก็ถวาย